สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับที่มีต่อข่าวของสนาม Morodok Techo National Stadium ของกัมพูชานะครับซึ่งในข่าวเขาบอกว่าสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สนามกีฬาแห่งชาติของประเทศกัมพูชา Morodok Techo National Stadium ซึ่งสนามเริ่มก่อสร้างในปี 2017 สนามฟุตบอลที่มีลู่วิ่งแห่งนี้เนี่ยมีความจุ 60,000 ที่นั่ง งบก่อสร้าง 160 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีการลงทุนจากประเทศจีน สร้างเพื่อรองรับกีฬาซีเกม 2023 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ และปัจจุบันเนี่ยสมาคมฟุตบอลกัมพูชาเนี่ยได้เสนอชื่อ ขอใช้สนามแห่งนี้เนี่ยเป็นเจ้าภาพอาเซียนคัพอีกด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสนามที่สร้างเสร็จแบบใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ก็เป็นสนามที่มีความทันสมัย sport complex นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาชมคอมเมนต์ความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันครับว่ามีความคิดเห็นยังไงต่อข่าวนี้นะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับมาจากเวียดนามนะครับเขาบอกว่าเวียดนามไทยฟิลิปปินส์ยังไม่มีสนามกีฬาที่ทันสมัยเช่นนี้ เราใฝ่ฝันที่จะมีสิ่งนั้นขอชื่นชมประเทศกัมพูชา เอ๊ะ แล้วไทยกับฟิลิปปินส์เกี่ยวอะไรกับเวียดนามด้วยนะ <laughs> โอเคครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันหวังว่าฟิลิปปินส์จะมีสนามกีฬาแบบนี้สักวัน คอมเมนต์ต่อมานะครับจากมาเลเซียนะครับบอกว่าสนามกีฬาที่สวยงาม ขอแสดงความยินดีกับกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมานะครับจากเมียนมานะครับเขาบอกว่าเป็นสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานสากล คอมเมนต์ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเกียนจากอินโดนะเขาบอกว่าแม้แต่กัมพูชาก็มีสนามที่ดีกว่าชาวเหงียนน่าจะแบบแซวเวียดนามนะ แล้วก็มีชาวเวียดนามเนี่ยมาคอมเมนต์ตอบกลับนะครับบอกว่าโอ้พระเจ้า ฉันสงสารอินโดนีเซียมาก เขาน่าจะโกรธแค้นจากฟุตบอล คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราสนับสนุนให้กัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดอาเซียนครับ จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้ฟื้นฟูกีฬาฟุตบอลของคุณให้พัฒนามากขึ้นจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศจีนสร้างให้ซะใหญ่เลย เพื่อจัดซีเกม คอมเมนต์จากประเทศไทยนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยจะมีสนามแบบนี้ในแผ่นดินเขมรได้ ขอบคุณทุกคนจากคนกัมพูชา อันนี้เป็นแบบเขาดีใจมากนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวเวียดนามคงอิจฉาเมื่อเห็นสนามแห่งนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเกียนจากอีกสักประเทศนะครับผมเขาไม่ได้บอกนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันชอบสีของสนามแห่งนี้เป็นสีสันที่สวยงามจากสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมว่าราชมังดีกว่า อันนี้เป็นชาวอินโดนะครับ ไม่รู้ว่าเอาฮาหรือว่ายังไงนะฮะ มาชมสนามราชมังของเรานะฮะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ สนามกีฬาที่ยอดเยี่ยมและสวยงาม อิจฉาจังจากไทยแลนด์ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ ที่ชื่นชมที่แซว แล้วก็ต้องบอกว่าสนามนี้สวยจริงๆนะฮะ